ว่าวที่ กำลังตั้งลำอยู่นี่นะครับ มันเป็นว่าวที่เท่าไหร่ครับ กรรมการไฟมุดฐาน ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับกรรมการไฟมุดฐาน
อะไรยก3 นิ้วข้างหนึ่งสอง
ต่อไปนะครับหมายเลข 23 นะครับช่างโก้กำลังจะขึ้นครับ
เอาช่างโก้ทีมช่างโก้ครับเตรียมพร้อมขึ้นไปแล้วครับทีมช่างโก้เป็นช่างสยาง <laughs> สบาย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาแขนไม่หักแต่เราเอียงซ้ายครับ <laughs> เอียงนี่เป็นลีลา
พระพุทธเจ้าช่วย
ลีลาเป็นรูปเป็นรูป
รูปพระพุทธเจ้า
รูปพระพุทธเจ้าโอ้โห
พระพุทธเจ้าช่วย
นี่เนี่ยบุญบารมีบุญบารมีพระพุทธเจ้านะครับนี่จะทำให้ว่าวตัวนี้ขึ้นสง่างามนี่เห็นไหมนี่
นี่
นี่ ว่าวใครขึ้นตั้งลำสูงๆนี่ยิ้มได้เลยครับ กรรมการเขาก็ให้คะแนนตามความที่เขาเห็นนะครับติดลมอยู่ดีอยู่นานตามเวลาที่เขากำหนดก็ได้คะแนนสูงครับ
ต่อไปครับหมายเลข 32 ครับ
32ทีมงาน ระบองตะ
ทีมงานพิตะ ทีมงานพิตะครับระบองตะ
อ้าวขึ้น
ว่าวตัวต่อไปครับทีมงานพิตะโอ้พนักงานวิ่งอะไรมากแท้ โอ้เกือบ20 คนนะคนวิ่งนะเดี๋ยว ดุดตีนกันเลย
อ่า
อ้าวนี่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 
ขึ้นไปแล้วเอาจะไปทางนู้นนี่แหละ
อ้าวหางหางระวังนะ หางนะระวังนะ นี่ทีมงานพิตะ นี่ พิตะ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 ครับปีกผมว่าพิตะเริ่มอ่อนแล้วนะ โอ้ดูลมว่าดังออกลำโพงเลยครับ พิตะเขาคำนวณมาดีครับเขาบอกว่าใจเย็นๆสบายสบายเขาว่างั้น
อ่า
พี่น้องที่มาชม การแข่งขันว่าวแอกยักษ์ ท่านจำได้ไหม ว่า ว่าวตัวไหนขึ้น ดี ทีมตะหรือทีมเซนแย่หรือทีมไหนนะครับ ท่านก็ลองนึกเอาเองว่า ทีมใดบ้างนะที่จะได้รางวัลที่1และที่2และที่3ซึ่งวันพรุ่งนี้แหละจะเป็นวันตัดสินครับ วันนี้ก็ขึ้นโชว์ให้พี่น้องได้ดูว่าการที่เขาคำนวณว่าวตามทีมของเขาที่กำหนดมานี่ปล่อยขึ้นไปมันติดลมดีขนาดไหน หรือทีมไหนขึ้นไปติดลมดีแล้วยังมีลีลาอย่างงู้นอย่างนี้เรามองดูมันก็อู้สวยงามครับมันก็ มีโอกาสจะได้รางวัลครับมีโอกาสได้รางวัล
11
โอ้
โอ้พี่น้องครับตาม
ยไปแล้ว โอ้โห
ถูกใครเบิ้งครับ รีบมาบอกทิศยศนะครับเฮ้ย แม่มีพี่น้องเราวิ่งไปดูอย่างเร็วเลย
เราก็ไม่อยากให้ถูกใครหรอกนะ
ยังไม่อยากให้ถูกใคร
ตอนนี้ต้องเรียนให้พี่น้องชาวว่าวทราบนะคะว่าท่านนายอำเภอห้วยราชท่านมานั่งให้เป็นกำลังใจให้กับทีมว่าวทุกทีมนะคะ ขอปรบมือต้อนรับท่านนายอำเภออุกฤษหงษ์ไทยสงฆ์แห่งอำเภอห้วยราชค่ะ
ครับ
ขอต้อนรับท่านมาให้กำลังใจกับลูกน้องแล้วก็ทีมว่าวที่มาแข่งขันกัน ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ ตั้งแต่พิธีเปิดแล้วท่านมาให้กำลังใจตลอดนะคะ
ครับ ผมขอชื่นชมท่านนายอำเภอ
ค่ะ
ในฐานะที่ผม กับแฟนผมนี่มาบรรยายและภาคว่าว ตั้งแต่ปีพ.ศ.ใดผมจำไม่ได้ครั้งนั้นนายอำเภอนริศ
ตั้งแต่สมัยนายอำเภอ
ครั้งแรกเลยนะครับใน
นฤทธิ์ชัยทน
นริศชัยทนเป็นนายอำเภออยู่ที่นี่ก็ติดต่อผมมาบรรยาย
ค่ะ
ผมก็มาบรรยายจากนั้นจนมาถึง วันนี้ถึงครั้งนี้นะครับขอชมว่าการวางแผนงานของท่านให้มีอะไรที่มันแตกต่างจากหลายๆปีมาแล้วนี่ถ้าผมเป็นคนให้คะแนนเป็นครูนี่ผมให้95คะแนนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับให้95คะแนนเลยครับมัน ปลานิล
โด่งโด่งปลานิล
โด่งปลานิลแสดงว่า เลี้ยงปลานิลจนมันโด่ง
ชื่อเขาโด่ง
<laughs>
แต่ก็ขายปลานิล
คงเป็นอย่างนั้นตอนนี้ว่าวของท่านตั้งลำเรียบร้อยแล้วนะครับ
แม่ ลวดลายพญานาค
ครับเป็นการตั้งลำ 35 องศา ระนาบกับพื้นถนนครับพื้นดินพร้อมที่จะขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับ รอสัญญาณจากทีมงานขึ้นแล้วครับ ขึ้นไปแล้วสง่างาม เอ้ยสายเอวด้วยครับมีสายเอวด้วย <laughs> แม่เพิ่งเห็นว่าสายเอวก็ครั้งนี้แหละครับ
สุดยอดจริงๆ
นั่น หางก็สวยงามสวยมากเลยติดลมบนแล้วถ้าอย่างนี้นะครับถ้าขึ้นมาอยู่ขนาดนี้แล้วปีกไม่หักนะครับ